ค่ะ
เอาภาษาลาวนี่ล่ะเนาะ
จ้าเว้าภาษาบ้านเฮานี่ล่ะให้พี่น้อง
อืม กะ
เพิ่นฟังเข้าใจ
กะมีครอบครัวหนึ่งอยู่นำกันมีสามคน มีแม่ มีลูกชายแล้วก็มีลูกไผ่ บัดนี้พอมาอยู่นำกันย่าก็บ่มักลูกไผ่ลูกไผ่ก็บ่มักย่า ก็เกิดการเขม่นกันเว้าเสียดสีทางแทงกัน ก็โดนไปหลายมื้อลูกไผ่ก็อดบ่ได้ก็ไปบอกผัวเจ้าของว่าโอ้ยอ้าย แม่เจ้านี่แฮ่งเฒ่าแฮ่งเป็นตาซังข้อยก็ซะมาซังเพิ่นหลายแท้
แม่จวงไม่สบายนะ
อ่าดนตรีบ่ม่วนปานใดเด้อค่ะ
<laughs>
ฆ่าแม่เจ้าถิ่มซะคันเจ้าบ่ฆ่าแม่เจ้าถิ่มข้อยอยู่นำเจ้าบ่ได้ดอกข้อยต้องหนีกลับไปอยู่ครอบครัวข้อย บัดนี้ผู้ผัวก็เลยว่าเออบ่ยากดอกอยู่ไปเลาก็เฒ่าก็ขวางเรือนขวางซานซื่อๆข้อยสิฆ่าเลาให้ดอก แต่ว่านับจากนี้ไปเจ็ดมื้อให้เจ้าดีกับแม่ข้อยเด้อ เฮ็ดบุญเอาไว้จักหน่อยอีกบ่โดนอีแม่ก็สิตายแล้วแนวใดพอเฮ็ดได้ก็เฮ็ดอย่าปากอย่าเถียงอย่าต่อปากต่อคำให้เว้าแต่แนวม่วนม่วน ผู้เมียก็รับปากว่าเออข้อยเฮ็ดได้ บัดนี้เมียไปแล้วมื้อรุนผู้แม่ก็เข้ามาหาลูกชายว่าโอ้ยทิดเอ้ยเมียมึงนับแต่มื้อเป็นตาซังขึ้นซุมื้อซุมื้อ แม่ก็ซะมาซังมันหลายแท้ลูกฆ่ามันถิ่มซะเมียมึงนั่น มึงสิเอาแม่รึมึงสิเอาเมียให้มึงคิดเบิ่ง คันมึงเลือกเอาเมียมึงแม่บ่อยู่นำสมบัติแม่ก็สิบ่ให้ ลูกชายก็เลยว่าเออบ่ยากดอกแม่ประสาเมียผู้เดียวข้อยฆ่าถิ่มได้หาเอาใหม่ก็ได้ลูกชายเลยว่าจั่งซี้ บอกแม่ว่าแม่ก็อยู่นำกันมาเฮาอยู่ครอบครัวเดียวกันใดๆเมียข้อยก็สิตายอยู่ให้เจ้าดีกับเพิ่นแหน่เด้ออืมเฮ็ดดีเอาไว้อันนี้ก็บอกบอกเมียบอกแม่ให้ดีนำกัน แม่ก็ดีนำลูกไผ่ลูกไผ่ก็ดีนำแม่ก็เว้ากันม่วนลูกไผ่ก็บ่ไปเล่นไสผู้แม่ก็บ่ไปหาเว้าพื้นลูกไผ่ซอยกันเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่บ้านแต่ว่าลูกชายนี่ ตื่นมามื้อใดเลาเข้าไปในครัวเลาสิเอาดาบมาฝนเอามาลับดาบของเลาขึ้นมาก็รู้ว่ามันคมลงไปแล้วก็เลาสิเว้าอยู่ผู้เดียวเออฟันคอคนเที่ยเดียวขาดบ่นอน ผู้แม่ได้ยินก็ดีใจเอ้ยลูกไผ่กูตายแท้ ลูกไผ่ไปจอบเบิ่งโอ้ย่ากูตายแท้ ฝนแต่มีดซุมื้อหั่นละ ฝนย้านมันบ่คมย้านฆ่าคนบ่ตาย จนว่าได้เจ็ดมื้อผ่านไป ผู้แม่ก็ไปบอกลูกชายว่าหล่า อย่าสะขามันเถาะเมียมึงเดี๋ยวนี้มันเปลี่ยนนิสัยแล้วมันดีดีเวียกมันก็ฮู้จักเฮ็ดเว้าก็ม่วนหม้อข้าวหม้อแกงแลงงายมันก็ฮู้จักเฮ็ด ผู้เมียก็เข้าไปบอกผัวว่าอ้ายแม่เจ้าก็มีประโยชน์อยู่เดะล่ะอย่าฆ่าเลาถิ่มเถาะเดี๋ยวนี้เลาก็เปลี่ยนนิสัยแล้วเลาบ่ไปหาเว้าพื้นข้อยนินทาข้อยดอกเลาอยู่บ้านอยู่เรือนเฮ็ดเวียกซอยกัน ผู้ลูกชายก็เลยว่าสาธุนี่ล่ะคนมีปัญญา คำว่ามีปัญญาเพิ่นเปรียบกับปัญญาไว้ว่า มีปัญญาเหมือนมีทรัพย์อยู่นับแสน คือสิเปรียบไว้ว่าปัญญาคืออาวุธ คันเฮามีปัญญาแล้วสิเปรียบไปไสมันก็งดงามหมด มันก็ดีเบิดถูกต้องหมด อันนี้บ่แม่นนิทาน อันนี้อยู่บ้านหนองปอเองเด้อจ้าเรื่องสิเว้าต่อไปนี้ ถ้าพ่อใหญ่พึ่มบ้านหนองปอแตะกี้โดนแต่สมัยแม่เป็นสาวพุ่นละเรามี มีมีควายควายตัวผู้ตัวบักใหญ่เอาไว้ไถนาแต่สมัยแตะกี้โจรผู้ร้ายก็หลาย โจรก็เลยมาลักควายพ่อใหญ่พึ่มไป บัดนี้ ลักไปประมาณตีสองตีสาม เราถือได้เกาะเกาะไม้ไผ่ของผู้ใหญ่บ้านแล้วตีปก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 แต่กี้สมัยแตะกอนเราถือได้เกาะอันนั้นละแล้วเราก็แล่นลงเฮียน แต่ว่าเราบ่ใส่ไฟเพราะว่าคันใส่ไฟนี่มันสิเป็นจุด เป็นสิเป็นเป้าหมายให้โจรผู้ร้ายเห็นว่ามีคนตามไปแล้วเขาสิยิงมันสิถืกเป้า เราวิ่งไปแล่นไปตามความมืดได้ยินก็เห็นพวกโจรนั่น กำลังไล่ควายไปเขาก็ไต่ไฟ พวกโจรเขาก็ไต่ไฟเพราะแต่เราเห็นแล้วว่าควายของเรากำลังถือถือตอนไป เราก็ตีไม้ไผ่ขึ้นเสียงดังๆว่าพี่น้องบ้านเมียงเห็นแล้วเห็นแล้วมันอยู่ทางนี้มาไวๆโจรได้ยินจังสันโจรวางควายแล้วก็แล่นหนีนี่ขนาดเราไปผู้เดียวเราบ่มีอาวุธแม้แต่ชิ้นเดียวแค่เกาะไม้ไผ่แค่นั้น นั่นละปัญญาคนเฮามีปัญญามันก็ดีจังซี่ล่ะจ้าสวัสดีจ้า
สาธุเล่านิทานจนแม่ออกแม่ขาวนอน <laughs> ทางนี้ทางนี้ก็หลับแล้ว <laughs> ฟังนิทานจนหลับเลยนะครับ <laughs> ค่ะขอบคุณค่ะสวัสดี
ค่ะ